ค่ะแม่นวลค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่นวลค่ะ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568 ค่ะ
อืม
คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะคุณแม่เนาะที่มาตามคุณแม่ค่ะ
จ้า
งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม งวดวันที่ 17 มกราคม 68 เนาะค่ะ คลิปแรกของคุณแม่เลขเขาค่ะ มาตามคุณแม่แค่2เทื่อเนาะ
จ้า
คลิปแรกกับโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
จ้า
คลิปแรกนี่เขาเพิ่นฝันเห็นผีพอเนาะ
จ้า
คุณแม่นี่ฝันเห็นผีพอเพิ่นว่า ถ้าแม่ฝันเห็นผีพอยามใดเพิ่นว่า เลขสิออก97ทุกเทื่อเพิ่นว่าค่ะ
อืม อืม
ก็ออกอีหลีค่ะท่านผู้ชมออกตัวกลับเนาะคุณแม่เนาะออก 79ค่ะ
อืม แม่น อืม
ซื้อเลขต้องกลับบ่กลับนี่ตับแตกแท้เนาะ
แม่น
ค่ะ เลขเข่าของคุณแม่อีหลีค่ะท่านผู้ชม ฝันแม่นเนาะค่ะแล้วงวดนี้มาตามต่อคุณแม่ว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันมื้อใดคะคุณแม่
แม่น ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดเลยเนาะ
โอ้ยก็ยังว่าฝันว่าโอ้เจ้าไปไสก็ละบ่ฮู้ก็คนก็หลายอยู่ดอก แม่ว่าแม่ก็คนย้านคนว่าซั่นซะมันหลายหลายอุดหุนหวยว่าซั่นซะ
ค่ะ
ไปก็คือสิไปกับพ่ออ้วนนั่นล่ะไปแล้วว่าย่างออกไปเบียนเบียนเบียนคนเบียนไปเบียนไป เห็นน่ะอีนางนั่นเพิ่นนั่งอยู่ คนนั่นสิประมาณ45นี่ล่ะ
อืม
45 ปีนี่ล่ะคนนั้นคนตัดผมมันยักโศก
อืม
งาม คนนั้น
ค่ะ ค่ะ
งามได้นั่งในโต๊ะนั่นนั่งหันหลังให้เฮาเลย
อืม
เว้านั่น
ค่ะ
เว้าว่าซื้อเลขนั่นแล้วก็ซื้อ07นั่นติเพิ่นว่า
โอ้
ว่าจังซี่เลยเด้
อืม
เว้าแล้วบ่หันหน้ามาหาเฮาเสยแน่บ่แม่นคนดอกเนาะ
อืม อืม
มาหมู่บ้านของเขาว่าซั่นซะ
ค่ะ แต่คุณแม่นี่เขาไปในหมู่บ้านเขา
เป็นหมู่บ้านเขาหมู่บ้านผีคักๆเพราะว่ามีตั้งแต่บ้านเก่าๆเก่าๆมีตั้งแต่บันไดแต่สมัยแต่กี้แต่พ่อแต่แม่
อืม อืม ค่ะ
มีอันเฮ็ดเฮือนคืออันเถียงนี่ล่ะแต่ว่าหักเป็นเฮือนบาดนี้ก็เฮ็ดบันไดขึ้น
อืม อืม
จังซั่นล่ะ
ค่ะ
บาดนี้อันมันก็มีอีกบ้านอีกหลังหนึ่งบ้านหลังหนึ่งเพิ่นก็อยู่เทิงเฮือนล่ะเฮ้ยเพิ่นว่าซั่นว่าเว้าออกมาเลย ออกมาให้เฮาได้ยินเลยว่าซื้อ80นั่นเพิ่นว่าซื้อหยัง770ก็ซื้อ80ตัวมันออก มันสิออกเด้นี่80นี่ล่ะว่าซั่น
โอ้
ผู้หญิงคือกัน
เป็นผู้หญิงคือกันเฒ่าเฒ่าบ่บัดนี้
ผู้หญิงคือกัน
ผู้ที่สองนี่เฒ่าบ่
แม่บ่เห็นยังว่าได้ยินแต่เสียงอยู่เทิงเฮือน
โอ้แต่ว่าเป็นเสียงผู้หญิง
ผู้หญิงเออ
แต่ว่าคนแรกนี่เห็นหน้าอยู่
บ่เห็นทางหลังมันบ่แม่น
แต่หู ว่างาม
งามคนนั่น
อืม คนงาม
ตัดผมยัดโศกก็ยังว่างามคนนั่น
อืมแต่ว่าแนมเบิ่งรูปร่างนี่ก็น่าจะงามแต่บ่เห็นหน้า
งาม บ่เห็นหน้าเขาบ่ให้เห็นเนี่ยบ่แม่นมันบ่แม่นว่าอันบ่แม่นบ้านเฮาเนาะแม่ก็บ่ฮู้จำว่าเป็นผู้ใด
อืม อืม ค่ะ
ผู้นี้
อืม
แม่เพิ่นนั่งในโต๊ะซื่อๆแต่ว่า
ค่ะอันคนที่นั่งในโต๊ะนี่ที่ฝันเห็นนี่บอกเลขตัวใดก่อนคะคุณแม่
07ยังว่า
โอ้บอก07
เออบอก07เพิ่นว่า
ค่ะบาดนี้คนที่สองล่ะ
80
80เนาะค่ะ
เออ
ค่ะ คนแรก
นี่ล่ะมันสิออกเพิ่นว่าซื้อก็ซื้อ80น่ะดิเพิ่นว่า
อืม
มันสิออกเพิ่นว่าจังซี่ ว่าจังซี่
ค่ะ
โอ้ยแต่แม่นเด้เนาะแต่แม่นมาไวแท้เนาะรถนี่ก็
รถขับแห้งค่ะท่านผู้ชมค่ะรถซิ่งเนาะค่ะ
โอ้ยรถซิ่งเด้อค่ะ
น้ำไฮน้ำพุค่ะ
โอ้ย
<laughs> ค่ะ บัดนี้หลังจากคุณแม่ ฝันว่าเพิ่นบอกว่า80แล้วนี่เป็นจั่งใดต่อบัดนี้
บ้านนี้แม่ก็ว่าเฮ้ยพุ่นน่ะ จังไดจังว่าอันเลขอันสิออก80เนาะว่าในใจแม่นี่เด้ คิดในใจเจ้าของนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
ว่า ก็เลยว่า ก็ว่าเมื่อจักมันเนี่ยพาสิพาไปไสก็บ่ฮู้บ่ฮู้เลย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบาดนี้ พ่ออ้วนน่ะว่าโอ๊ยก็จะว่าอยากกินข้าวแล้วเนาะบาดนี้กูสิได้เมื่อแล้วว่าซั่นว่า
อืม
กับพ่ออ้วนนั่น
ค่ะ
เออแม่น่ะ กูสิอยากอันกินข้าวก็กินข้าวอัน ให้มัน ตรงเวลาแล้วบัดแฮ่งแต่ป่วยว่าซั่นว่าคิดในใจเจ้าของแนวผัวก็ป่วยอีหลี
อืม อืม ค่ะ
เออ แม่นั่นก็ยังว่า ก็จักว่าเพิ่นพาไปไสก็ยังว่าไปบ้านผีคักๆบ้านก็อู้ยมีแต่บ้านหลังโบราณโบราณโบราณ
อืม ค่ะ
ไปนั่น
อืม
แม่ก็ได้ยังว่า บ้านนี้ ไปแล้วกำลังว่าสิมา กำลังว่าสิมาบ้านนี้ พ่ออ้วนจักก็เพิ่นมาซูนจังไดแม่
อืม
มาซูนแม่เพิ่นฮู้เมื่อ
โอ้แต่ว่ากำลังเว้ากันว่าหิวข้าวสิกลับบ้าน
เออสิกลับ
สิพากันเมือ
แม่น
เออก็เลยหูเมือก่อน
เออก็ฮู้เมื่อก่อนยังว่า
อืม แสดงว่าดวงจิตนี่ไปเลาะเมืองผี
โอ้ยก็ยังว่ามีตั้งแต่เฮือนคน
อืม
เฮือนก็เฮือนคนคักๆยังว่า
อืม
เฮือนคนบ่แม่นบ้านเฮาส่ำนาบ้านเพิ่น
อืม
มีแต่บ้านเพิ่นเลย
อืมไปเลาะบ้านเมืองผีเนาะ
เออ
ในความฝัน
แม่น
แล้วคุณแม่คิดว่าที่เขาบอกเลขนี่เป็นผีเป็นคน
โอ้ก็เป็นผีคักๆเลย
เป็นผีแม่นบ่เพราะว่าบ่ให้เห็นหน้าแม่นบ่
ผี คักๆเลย บ่ให้เห็นหน้าเลย
ให้เห็นแต่ข้างหลัง
เห็นแต่ทางหลัง
อืมแล้วก็กับ
ก็ฮู้ว่าเพิ่นงาม
เสียงเว้าแม่นบ่
เออ
กับเสียงเว้าเสียงบอก
เออ
แต่เป็นผู้หญิงทั้งสอง
เป็นผู้หญิงทั้งสอง
อืม
ยังว่าแต่ว่าบ้านหลังนั้นก็แน่มันเป็นบ้าน ผีก็คือว่าบ้าน โบราณโบราณโบราณเบิด
อืมค่ะ
นั่น ยังว่า
เลขนี่คุณแม่สิให้ตัวใดบัดนี้ ให้เลขที่เขาบอกเลยแม่นบ่
แม่สิเอาเลขนี่แล้วคันเลข3โต ก็870 870ก็กลับเอาติล่ะเพราะว่าเขาให้สองหลุมพุ่น
อืม ค่ะ
เลขมีผู้อยู่ทั้งเฮือนล่ะเนาะซื้อก็ซื้อเลขอัน80นั่นติมันสิออกว่าซั่นว่า
อืม
มันสิออกติน่ะบาซั่นน่ะ
ถ้าสามตัว870
เออ870ติล่ะ
ถ้าสามตัวให้870สองตัวนี่ก็07กับ80 เนาะ
เออ
ค่ะ
แม่น
แล้วอย่าลืมได้บัดนี้ คุณแม่นี่ฝันเห็นผีผู้หญิงสองคน น้ำผู้หญิงนี่บ่ทันเฒ่าแม่นบ่
บ่อายุมันสิประมาณ40
40กว่า
45 40กว่า
สี่ ค่ะ
ซ้ำนี่ล่ะคนยังงามๆอยู่เว้ย
แล้ว คุณแม่ แล้วคนที่สองที่ห้องมาว่ามันสิออก80นี่
บ่ได้ยินอันบ่เห็นคนบ่เห็นบ่เห็นโตเลยได้ยินแต่เสียงซื่อๆอยู่เทิงเฮือนเฉย
คุณแม่ บ่เห็นคน บ่เห็น บ่เห็นเนาะ
ก็ฮู้ว่าเฮือนอยู่
อืม
เฮือนนั่น
อืม
เฮือนมันแนวมันเป็นเฮือนโบราณเนาะเฮือนมันมีบันไดมีอิหยังขึ้น
อืม
คือแต่สมัยตะกี้
อืม ค่ะ เอา40ติดนำบ่
แม่น
เพราะว่าผู้หญิงน้ำสี่
เออผู้หญิงน้ำ 440ตายไปแล้ว
ละตายไปแล้ว เป็นศูนย์เนาะ
เออเป็นศูนย์หนิงแมนอยู่
อืม ค่ะ เพราะว่าคุณแม่นี่เห็นปรากฏร่างนี่เห็นแค่คนเดียว
เห็นผู้เดียว
ค่ะ
ผู้เพิ่นนั่งนั่นล่ะ
ค่ะ เพราะว่าอีกผู้หนึ่งนี่บ่เห็นตัวได้ยินแต่เสียง
แม่น บ่
เพราะฉะนั้นก็ตัดออกเนาะ
บ่เห็นตัว ตัดออกซะเฮาบ่เห็นเฮาได้ยินแต่เสียงเพิ่นเพิ่นบอกฮ้องบอกเลย
อืม อืมค่ะ เอากันไว้นำกับ 40เนาะ
เออ เออ 40 กันกันไปซะคุ้มหนึ่ง
กันไว้นำ คุ้มหนึ่งค่ะ ค่ะ
แม่น
เทื่อเพิ่นบ่ให้ตรงๆ เทื่อเพิ่นให้ตัวบางๆไว้แน่เนาะ
แม่เพิ่นย้านเพิ่นให้บังๆอะนะ
ค่ะ
แม่นอยู่
แต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นตีเอาเนาะ
เออให้เพิ่นตีเอาซะ
ค่ะ แต่ว่าแนวทาง
เป็นจั่งซี้เออ
คุณแม่ให้มาชัดเจนก็คือ
เออ 07กับ 80
07 กับ 80 นี่ละเนาะ
เออ
นี่ละ แล้วก็
แม่น
ตัวตีเอาก็สิเป็น 40 กับ 870 ที่จับใส่กัน3ตัวเนาะ
40 เออ 870 แม่นหนิง
ค่ะ เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมของแม่นวลเนาะค่ะ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568 นี่ค่ะ
จ้ะ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภได้รางวัลกับคุณแม่สุขุสุคนในงวดนี้เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เน้นๆเลยวงกลมให้เนาะ
แม่น
97ก็เข้าของเพิ่นอีหลีค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดกลับเอาคือได้เนาะ
แม่น แม่น
คุ้มเดียวแคนๆค่ะ
เออ
แล้วงวดนี้เน้นๆของเพิ่นก็สิเป็น 07 กับ 80 เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น จ้า
ค่ะ เน้นๆของเพิ่นนอกเหนือจากนั้นถ้าท่านผู้ชมมักก็จับเอาค่ะ
แม่น
แต่ว่าถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะคุณแม่ ค่ะ
แม่น
คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่ลูกหล่ามีส่ำนี้ล่ะแพง
มีซ้ำนี้เนาะค่ะ
เออ
ขอบคุณแม่นวลได้หลายค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นวลค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568นี่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปแรกของคุณแม่เนาะค่ะคุณแม่นี่เพิ่นฝันว่า จักไปไสเพิ่นว่าไปกับพ่ออ้วนเพิ่นว่าค่ะ เขาไปในหมู่บ้านเพิ่นว่าแต่ว่าหันบ่ฮู้ว่าอยู่ไสเนาะค่ะคนหลายหลายเพิ่นว่าค่ะจักมีการมีงานหยังแต่ว่าย่ามยางจนได้เวียนอ้อมไปทางข้างเพิ่นว่าค่ะพออ้อมไปแล้วคุณแม่เพิ่นไปเห็นผู้หญิงเพิ่นว่านั่งอยู่เก้าอี้เนาะค่ะ เป็นผู้หญิง ยักผมโศกเพิ่นว่าค่ะทรงผมนี่ยักโศกเพิ่นว่าค่ะ นั่งอยู่เนี่ยมองแต่ข้างหลังนี่ก็งามแฮงเพิ่นว่าแบบงามแต่ว่าหน้าบ่เห็นเพิ่นว่าค่ะผู้หญิงคนนั้นก็เลยเว้าขึ้นว่า มันสิยากหยังล่ะซื้อเลขก็ซื้อเอาติละ07เพิ่นว่าค่ะ เว้าให้แม่นวลได้ยินแนวนี้เนาะค่ะว่าให้ซื้อ07เพิ่นว่า บ้านนี้ ก็มีผู้หญิงอีกผู้หนึ่งเพิ่นว่าเว้ามาแต่เทิงเถียงเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าผู้หญิงผู้นี้นี่บ่เห็นโตบ่เห็นหน้าเพิ่นว่าได้ยินแต่เสียงเป็นเสียงผู้หญิงเพิ่นว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่สองเนาะค่ะเว้าขึ้นมาแต่เทิงเถียงผุ่นเพิ่นว่า เว้าขึ้นมาว่า มันบ่ออกดอก07ว่าซั่นเลขนี่มันสิออก80เพิ่นว่าค่ะ เว้าแนวนี้เลยเพิ่นว่าค่ะ แม่นวลได้ยินชัดเต็มสองหูเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้น สามีของแม่นวลนี่ ก็ได้เว้าขึ้นว่าหิวข้าวว่าซั่น อยากเมื่อแล้วว่าซั่น แม่นวลนี่ก็เลยว่าสิพาสามีเมื่อสิพากันกลับเพิ่นว่าค่ะ เลยสะดุ้งตื่นหูเมื่อเลยเพิ่นว่าค่ะ แม่นวลให้แนวทางมากก็คือ870เพิ่นว่าค่ะ8ตัวแรกนี่เอามาจาก เลขผีบอก80เนาะค่ะ แล้วก็7ตัวที่2นี่เอามาจากเลขผีบอกคือกันเนาะค่ะว่า07เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยจับ7มาเนาะค่ะ ส่วน0นี่ เอามาจากคนตายเนาะค่ะเอามาจากคนตายหรือว่าผีเนาะค่ะเพราะว่าที่เพิ่นฝันเกี่ยวฝันเห็นเพิ่นว่าบ่มีคนดอกเพิ่นว่ามีแต่ผีเบิดเพิ่นว่าก็เลยจับ0ใส่เนาะค่ะเป็น870เลข3ตัวตีจากฝันค่ะแล้วก็อีกคุ้มนึงเนาะค่ะ40เนาะค่ะ4นี่ตีมาจากน้ำของผู้หญิงเนาะค่ะ0ตีมาจากคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะเป็น0เนาะค่ะเลข2ตัว40แล้วก็07กับ08นี่เป็นเลขผีบอกค่ะท่านผู้ชม07นี่เลขผีผู้หญิงนั่งอยู่เก้าอี้บอกเนาะค่ะว่า มันสิยากหยังเลขนั่น งวดนี้ถ้าสิซื้อก็ซื้อ07เพิ่นว่าค่ะ เป็นเลขผีบอกละ80เนาะค่ะ80นี่เป็นผู้หญิงคนที่สองห้องบอกเนาะค่ะแต่ว่าบ่เห็นหน้าบ่เห็นโตเพิ่นว่าค่ะได้ยินแต่เสียงห้องบอกว่าเลขงวดนี้มันสิออก80เพิ่นว่าค่ะ แม่นวลกับฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะเป็นแนวทางให้เลข3ตัวกับ2ตัวเนาะค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะ